สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวพบกันวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันศิริการพรหมเกิดค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการผ่านทางทีวีดิจิทัลกดหมายเลข สิบเอ็ด หรืออีกช่องทางการรับชมสามารถรับชมผ่านทาง Facebook Live Live NBT ภาคกลางนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงสัปดาห์นี้ค่ะมีกระแสสังคมที่น่าสนใจนะคะในการหายตัวไปของครูเต้ยนะคะที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วเขาก็ได้หายตัวไปเกือบ ยี่สิบ วันแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมาติดตามเรื่องนี้กันกับท่านในอำเภอที่ในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะท่านนายสิริรัตน์บำรุงเสนานะคะวันนี้ท่านจะมาร่วมพูดคุยกับเราในการหายตัวไปของครูเต้ยค่ะนายจตุรพุทธนะคะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่เป็นอดีตมหาวิทยาลัยชื่อดังระหว่างที่เดินทางมาท่องเที่ยวล่องแพในจังหวัดกาญจนบุรีนั้นเขาได้หายตัวไปเกือบ ยี่สิบ วันแล้วค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนายสิริศักดิ์บำรุงเสนาในอำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะวันนี้ท่านจะมาร่วมพูดคุยกับเราเรื่องของการปฏิบัติการค้นหาคนหายในเขื่อนศรีนครินทร์มาเริ่มต้นพูดคุยกับท่านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณวิกรครับ
ค่ะ ท่านคะกรณีการหายตัวไปของครูเต้ยค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการค้นหาค่ะมีภารกิจการค้นหาไปในดำเนินการอย่างไรไปแล้วบ้างคะ
ครับ ก็ต้องเรียนว่าภารกิจการค้นหาในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบนะครับ มิถุนายนเนี่ยจำนวนสามวันเนี่ยเป็นภารกิจการค้นหาครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มนี้นะครับ ก็ การภารกิจครั้งที่สองเนี่ยเป็นการขยายนะครับขอบเขตการค้นหาจากครั้งแรก ครั้งที่สองนี้เป็นการระดมทีมใหญ่นะครับสามสิบสามทีมของทีมอาสากู้ภัยเนี่ยเกือบทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
มีกว่าสองร้อยชีวิต โดย เป้าหมายเนี่ยเราเป็นการค้นหาตามข้อสันนิษฐานก่อนนะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริง คือข้อสันนิษฐานว่า อาจารย์เต้ยเนี่ยอาจจะ อยู่บริเวณที่จุดจอดแพและอาจจะตกน้ำหรือขึ้นไปบน เกาะกลางแพที่จุดจะจอดอยู่ที่เป็นเกาะนะครับเกาะกลางน้ำก็อาจจะขึ้นไปบนเกาะกลางและอาจจะประสบอุบัติเหตุอะไรเป็นต้นครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสโคปการทำงานในสามวันนี้เราจะโฟกัสอยู่บริเวณ น้ำที่จุดจอดแพกับที่เกาะกลางนะครับ
ค่ะ
การทำงานสามวันเนี่ยเราแบ่งลำดับเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือว่า เอ่อพื้นที่จุดจอดแพกลางน้ำเนี่ยสภาพพื้นที่ใต้น้ำเนี่ยเราไม่รู้มาก่อนนะครับเพราะว่าแต่ละจุดก็แตกต่างกันเพราะนั้นก็ต้องมีการสำรวจใต้น้ำก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อให้การปฏิบัติงานนั้นมีเป้าหมายมากขึ้นนะครับ วันสองวันแรกเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีเป็นหลักเรามีระบบ โซน่าหรือ sound sounder เนี่ยครับสแกนนะครับพื้นที่ประกอบกับมีโดรนดำน้ำลงไปนะครับ
ค่ะ
เพื่อกำหนดจุดจนได้ พื้นที่สภาพใต้น้ำนี่ผมว่ามีความชัดเจนพอสมควรแล้วก็คือใต้น้ำเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นหุบ สองฝั่งมาชนกันนะครับมีความลึกตรงกลางเนี่ยร่องน้ำลึกอยู่เกือบหกสิบ ลงไปจากระดับผิวน้ำนะครับแล้วก็ แล้วระหว่างขอบตลิ่งจุดจอดแพ ลาดลงไปเนี่ยก็พบพวกซากไม้กิ่งไม้นะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังเจอเป็นหลุมลึกอีกนะครับเป็นร่องลึกอีกระหว่างทางอีกนะครับไม่ได้ลาดเรียบไปตลอดนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
สภาพพื้นที่ใต้น้ำทางทีมก็เลยมาวางแผนการตั้งแต่วันที่สองครับเมื่อได้สภาพพื้นที่พอจะได้ชัดเจนแล้วนะครับก็มีการดำน้ำไปบางส่วนแล้วก็มา
ค่ะ
full option เนี่ยวันที่สามใช้นักประดาน้ำเกือบยี่สิบกว่าคนนะครับท่านลงไปเกือบสามสิบคน ลงไปเมื่อวันที่สามสแกนเต็มพื้นที่เลยจากจุด จอดแพออกไปจนถึงร่องน้ำลึกออกไปประมาณเกือบร้อยเมตรนะครับความลึก ระยะทางผิวน้ำประมาณร้อยเมตรความลึกก็ ตั้งตั้งแต่ ยี่สิบลงไปถึงหกสิบนะครับก็ปูพรมใต้น้ำนะครับ ส่วนทางบนบกที่เกาะกลางเนี่ย
ค่ะ
ในการขยายเขตจากครั้งที่แล้วนะครับเคยมีการขึ้นแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ก็แล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับโดยมีสุนัขเคนายเนี่ยดมกลิ่นไปด้วยนะครับ ก็ขึ้นตั้งแต่จุดจอดแพนะครับแล้วก็ออกซ้ายขวาระยะประมาณทางเดินเท้าประมาณเอ่อสี่ร้อยเมตรนะครับที่เราคาดว่าถ้าเดินก็น่าจะประมาณนี้แล้วจนถึงสันเขาครับ
ค่ะ
ก็ภารกิจทั้งทั้งสองอย่างทั้งใต้น้ำแล้วก็ บนเขาบนฝั่งเนี่ยก็ยังไม่ได้พบ ร่องรอยนะครับของผู้สูญหายหรืออาจารย์เต้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านคะ ในส่วนของใต้น้ำค่ะ ในการที่เราค้นหาเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยค่ะมันมีบริเวณกว้างมากเลย เรามีการวางแผนและการปฏิบัติการอย่างไรบ้างคะ ในการที่จะค้นหาบริเวณว่าเริ่มจากจุดไหน แล้วความลึกที่ลงไปเนี่ยค่ะ เราใช้เวลากี่นาทีหรือว่ากี่ชั่วโมงในการค้นหาบริเวณแต่ละจุดค่ะ
ครับเรื่องนี้ครับเอ่อ ข้อสันนิษฐานนะครับแล้วก็จากการดำน้ำนี่เนี่ยก็ใกล้เคียงกับข้อสันนิษฐานคือเราทีมเนี่ยเป็นทีมก็ผมก็ต้องขอบคุณทางทีมอาสากู้ภัยนะเป็นทีมที่ก็มืออาชีพนะครับแล้วก็ประกอบกับเป็นมีทีมพิทักษ์การของพื้นที่อยู่ด้วยซึ่งมีประสบการณ์ในการดำน้ำบริเวณของเขื่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือโดยภาพทั่วไปเนี่ย เอ่อเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ภูเขาเก่านะครับที่มีการเพิ่มระดับน้ำเพื่อให้เป็นเขื่อนเพราะเนี้ยใต้น้ำเนี่ย ก็สิ่งที่เราเจอนะครับก็คือจะมีรากไม้ต้นไม้เยอะแยะมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
เอ่อร่องร่องน้ำไม่ได้ราบราบเรียบมันก็จะลาดลงไปเรื่อยแต่ก็จะมีเป็น หลุมบางจุดเราพบเกือบสี่สามหรือสี่หลุมนะครับที่ความลึกเนี่ยอยู่ๆก็ดิ่งลงไปนะครับสามสิบสี่สิบ
ค่ะ
แล้วก็ทีม แอร์แอร์ area พื้นที่เนี่ย เราให้มัน cover ถึงความน่าจะเป็นไปได้ถ้ามีบุคคลที่จะ ตกตกน้ำเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราคาดคิดกันอย่างที่รับรู้กันทั่วไปก็คือเมื่อตกน้ำปั๊บก็ ถ้าเสียชีวิตก็ ไม่เกินวันกว่าๆก็น่าจะลอยขึ้นมานะครับแต่เขื่อนศรีนครินทร์ก็ก็มีประเด็นก็คืออาจจะมีรากกิ่งไม้เยอะก็อาจจะ เกี่ยวกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้ที่อยู่ ริมริมจุดจอดแพนะครับหรือถ้าไม่ได้เกี่ยวกิ่งไม้ก็อาจจะไปตกอยู่ในร่องน้ำลึก ที่มีอุณหภูมิเย็นนะครับเกินระดับ
ค่ะ
สี่สิบ หกสิบเนี่ยก็มีอุณหภูมิที่เย็นก็ร่างกายก็จะโดนคีบไว้ก็อาจจะไม่ได้ลอยขึ้นมาเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยเมื่อได้ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศใต้น้ำชัดเจนเนี่ยเราก็จะล็อกได้ก็คือจะแบ่งกัน ตรงไหนมีกิ่งไม้อะไรเยอะก็จะลงใช้เวลาลงไปเยอะดำได้การดำน้ำครั้งหนึ่งถ้าที่ผมพูดกับทีมเนี่ยก็
ค่ะ
ก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไม่ไม่เกิน สี่สิบ ห้าสิบเมตรนะครับก็ต้องขึ้นมาการทำงานเมื่อเมื่อวานเนี่ยเรามีทีมจัดไปสิบ
ค่ะ
สิบทีมนะครับรวมๆแล้วเกือบสามสิบคน
ค่ะ
แบ่งลงไปเจ็ดรอบนะครับเจ็ดรอบตามแผนก็คือยึดจากแนวร่องน้ำลึกก่อนแล้วก็ไล่ขึ้นมาจนถึงบริเวณน้ำตื้นริมๆกับจุดจอดแพ แล้วก็สแกนซ้ำอีกนะครับบริเวณที่เป็นน้ำตื้นที่มีกิ่งไม้เยอะๆพยายามลงไปให้ มากจุดที่สุดนะครับการทำงานเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาตั้งแต่ ดำน้ำเนี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันห้าโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ก็
ในส่วนค่ะ
สแกน คิดครบครับ
ค่ะ ในส่วนของปัญหาอุปสรรคในการค้นหาค่ะ มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคะท่านคะ
ก็ สภาพพื้นที่ของอำเภอสวัสดิ์เราณขณะนี้นะเรื่อง อุณหภูมิเรื่องอากาศก็จะมีฝนตก
ค่ะ
โปรยปลายตลอดวันนะครับการดำใต้น้ำก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่การค้นหาบน บนบนฝั่งบนภูเขาเนี่ย ก็จะมีปัญหาหน่อยนะครับอาจจะสำนักดมกลิ่นเนี่ยก็มีฝนตกโปรยๆตลอดแล้วก็ความลื่นชันของหินของอะไรเนี่ยเราก็พยายามใช้เจ้าที่ปฏิบัติด้วยความระมัดระวังครับตรงนี้ครับก็อาจเป็นอุปสรรคที่ทำให้ต้องใช้เวลานานขึ้นเอ่อเดินก็อาจจะไม่ได้ไวนะครับนี่กองการหาฝั่งส่วนใต้น้ำเนี่ยเรื่องฝนเรื่องอะไรก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือบ้างนะครับที่ต้องลอยอยู่กับผิวน้ำแต่ว่าตรงนี้เราป้องกันได้
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคจริงๆใต้น้ำก็น่าจะเป็นเรื่องของซากกิ่งไม้ที่มีเยอะมากนะครับ การใช้อุปกรณ์โดรนดำน้ำเนี่ย ก็จะมีอุปสรรคนะครับเพราะว่าโดรนดำน้ำมันก็จะมีสาย ลากจากผิวน้ำลงไปก็ไปพันกิ่งไม้ ซากไม้ก็ต้องมีการงมใช้นักประดาน้ำไปงม ทางโดรนเนี่ย ขึ้นมานะครับก็นี้ตรงก็เป็นอุปสรรคการทำงานอาจจะ ได้ ล่าช้าในบางจุดครับนี่ก็เป็นอุปสรรคใต้น้ำส่วนเรื่องของสภาพภูมิประเทศเรื่องของความเชี่ยวชาญเครื่องมือเทคโนโลยีอันนี้ทางทีมก็มีความพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ ในส่วนของภาพรวมภารกิจค่ะ ทราบว่ามีการประชุมกันเมื่อวานนี้ค่ะ มีทิศทางแนวทางการค้นหาตัวหลังจากนี้อย่างไร ที่จะควบคู่ขนานการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยหรือไม่คะท่านคะ
ครับครับผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่าณวันนี้นะครับ คือครูอาจารย์เต้ยเนี่ย หายไปตั้งแต่วันที่สิบเก้า
ค่ะ
พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เอ่อวันนั้นเนี่ยทางเมื่อมีการหายตัวไปโดยปกติการปฏิบัติการ เอ่อค้นหาก็แม้จะไม่มีข้อมูลที่ชัดนักว่ามีการตกน้ำหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าทางทีม ของทางอำเภอศรีสวัสดิ์เองเนี่ยร่วมกับพิทักษ์การก็ต้องมาค้นหาทันทีเลยนะครับแม้ข้อมูลอาจจะไม่ชัดเจนนะครับวันนั้นก็มาดำน้ำหากันนะครับแล้วก็ปีนขึ้นภูเขาเกาะกลางน้ำด้วยตั้งแต่วันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
ก็การดำน้ำก็อยู่ในระดับหนึ่งที่คาดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกับแพอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เจอ ผมไม่เจอปั๊บมันก็อาจจะมีข้อสันนิษฐานใหม่ว่าหรืออาจารย์เต้ยไม่ได้ลงมาที่แพอาจจะกลับไปก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันยังว่าข้อเท็จจริงยังไม่ชัดเจนก็เลยให้มีการ สืบสวนสอบสวนช่วงนั้นนะครับแล้วก็ทางญาติลองดูว่าเผื่อทางคุณแม่เนี่ยเผื่ออาจารย์เต้ยได้โทรติดต่อมาหรือเพื่อนแต่ก็ผ่านมาสิบวันกว่าก็ยังไม่ปรากฏ ข้อเท็จจริงยืนยันนะว่าคุณเต้ยอยู่บนฝั่งไม่ได้ลงไปน้ำเนี่ย มันก็เลยทางคุณแม่เองก็ ก็คาดว่าส่วนหนึ่ง อาจารย์เต้ยอาจจะอยู่ในน้ำนะครับก็เลยมาได้ร้องขอทางทีมกู้ภัยนะครับก็ให้มาดำน้ำกันอีกรอบหนึ่งเผื่อจะได้ร่างกลับไปนะครับ
ค่ะ
แม้การสอบสวนไม่ชัดเจนแต่ว่าทางทีมกู้ภัยก็ยินดีอยู่แล้วนะครับเมื่อเป็นความประสงค์ของทางคุณแม่นะครับก็เราก็เลยมาดำน้ำในจุดที่เราสันนิษฐานว่า น่าจะตกจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานหลังจากนี้นะครับก็คงต้องมา วิเคราะห์หาข้อเท็จจริงให้เพิ่มเติมมากที่สุดนะครับว่าจริงแล้วคุณครูเต้ยเนี่ยอาจารย์เต้ยเนี่ยได้ลงไป กับแพหรือไม่ในวันนั้นนะครับ
ค่ะ
หรือมีข้อเท็จจริงปรากฏบนฝั่งอื่นอีกที่พอจะมีร่องรอย ที่คุณเต้ยอาจจะไม่ได้ได้ลงนะครับหรือลงไป ก็อาจจะไปอยู่ในจุดไหนจุดแพหรือจะเดินไปยังจุดอื่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ทางสภ.นะครับต้อง ต้องสอบให้มันชัดเลยนะครับเพราะอะไรมันจะได้สโคปการทำงาน ได้มากกว่านี้นะครับ ครับผม
ค่ะ เอ่อ หลังจากการค้นหาแล้วค่ะ ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทางญาติผู้สูญหายอย่างไรบ้างไหมคะท่านคะ
ครับครับก็จะมีคุณแม่กับคุณป้านะครับจะอยู่ใน เอ่อ บริเวณการค้นหามาโดยตลอดนะครับก็ได้พูดคุยตั้งแต่วันแรกครับก่อนจะปฏิบัติการเนี่ย คุณแม่เองก็สภาพจิตใจก็ดีนะครับก็ ก็แม้จะมีความหวังนะครับว่าเออเมื่อเนื่องจากยังไม่ชัดเจนนะครับคุณเต้ยตกน้ำหรือไม่ก็อาจจะมีความหวังว่าคุณเต้ยอาจจะยังอยู่บนฝั่งอาจจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งยังไม่โทรติดต่อแต่ขณะเดียวกันก็ก็ยอมรับสถานการณ์ว่าก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ อาจารย์เต้ยอาจจะตกน้ำนะครับซึ่งถ้าตกน้ำก็อยากจะได้ร่างน้องกลับ นะครับอันนี้ก็สภาพใจแม่ก็โอเคนะครับทางอำเภอทางทีมอาสากู้ภัยก็ยินดีนะครับแม้จะมีข้อสันนิษฐาน เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะครับมีความเป็นไปได้ไม่ไม่ชัดเจนก็พร้อมกับครับที่จะระดมทีม มาค้นหาให้นะครับเผื่อเผื่อจะได้เจอ ร่าง น้องตกน้ำจริงๆนะครับก็หลังจากนี้ไปก็คิดว่า จะกลับไปวิเคราะห์พื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เท่าที่ผมได้คุยกับทีมคร่าวๆเนี่ย ก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มาสแกน ให้มันถี่มากขึ้นใช้เวลากับการค้นหาในบริเวณที่เราคาดเดาเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อเพื่อ เพื่อถ้าน้องตกน้ำจริงก็อาจจะได้พบร่างให้กับคุณแม่นะครับให้นำกลับไป
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าทางทีมงานนะคะ ก็ได้ระระดมทีมเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ แล้วหลังจากนี้ค่ะ เรามีกาการที่จะเอ่อ ตั้งข้อ ปฏิบัติในการที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์การแบบเกิดขึ้นแบบนี้อีกไหมคะท่านคะ
ครับครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า เอ่ออย่างที่ทราบอำเภอศรีสวัสดิ์เป็นอำเภอท่องเที่ยวนะครับแล้วก็โดยเฉพาะทางธรรมชาติทางเขื่อนศรีนครินทร์ เอ่อและแม้แต่อุทยานนะครับปีหนึ่งเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมาก ห้าแสนหกแสนคนนะครับก็ที่จริงแนวทางปฏิบัติเรามีอยู่แล้วนะครับที่ที่ปฏิบัติกันอยู่นะครับแต่หลังจากนี้ไปอาจจะต้อง มานั่งพูดคุยกันแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นนะครับการทำงานด้านนี้ไม่ได้เฉพาะในอำเภอนะครับมันก็จะมีหลายหน่วยงานนะเดี๋ยวต้องมาคุยทบทวนกันทั้ง ป้องกันจังหวัดนะครับป้องเอ่อป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับทั้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางเจ้าท่าทางอุทยาน ทางเขื่อนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ ผู้ประกอบการนะครับแพรีสอร์ทต่างๆนะครับ คือแล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับมาตรการความเข้มข้นต่างๆการรีเช็คชื่อการให้สวมชูชีพ การ มีข้อจำกัดห้ามไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ยต้องอธิบายให้นักท่องเที่ยวเข้าใจนะครับว่ามันเป็นกฎของความปลอดภัยแล้วก็พวกการต้องไม่หละหลวม นี้ก็ต้องมีแนวทางตรงนี้ เข้มข้นอย่างมากขึ้นนะครับ
ค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็ถือว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวค่ะ เรามีมาตรการเพิ่มเติมในการที่จะป้องกันและลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นอย่างไรเพิ่มเติมไหมคะ ในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวต่างๆที่กำลังจะถึงนี้ด้วยค่ะ
อ่าครับคือการท่องเที่ยวศรีสวัสดิ์ มาตรการป้องกันเนี่ยเราเคยคุยหลายครั้งมันไม่ได้เฉพาะเรามีสองอย่างคือทางน้ำกับทางบกนะครับอุบัติเหตุทางถนนก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีมาตรการเพิ่มมากขึ้นในการที่เอารถใหญ่ ขึ้นบริเวณเขาตับเต่าอะไรเงี้ยมีการระบบการ เอารถพื้นที่นำนะครับเพราะว่า คนขับรถอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่อันนี้จะเป็นมาตรการที่เราจะเพิ่มเติมมากขึ้นในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวทางน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับก็ มาตรการเช็คชื่อควบคุมตอนนี้มีการพูดคุยบางส่วนเรื่องของการจุดติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมทั้งที่ท่าน้ำบริเวณท่าน้ำหรือจุดที่เป็นจุดสาธารณะที่จะได้มีการสอดส่องดูแลความปลอดภัย ให้นักท่องเที่ยวนะครับมีการมอนิเตอร์ผ่านจออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เริ่มมีการพูดคุยกันนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวขณะเดียวกันก็ ต้องประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นถึงกฎกติกาให้นักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะ เราก็อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้กลับมาเที่ยวแล้วต้องได้กลับบ้านแล้วได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อมาชื่นชมความสวยงามของอำเภอสิวัตรในครั้งต่อไปครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ทราบว่ามีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะท่านมีการขยายผลไปในตำบลไหนหรือว่าบริเวณโดยรอบอย่างไรบ้างคะ
ครับก็มันมีแต่ละท้องถิ่นนะครับทาง พื้นที่ก็มีโครงการ พวกนี้อยู่แล้วนะครับในการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลความปลอดภัย ไปเน้นโฟกัสในเรื่องของเป็นแถวบริเวณโรงเรียนแถวการสัญจรสี่แยกแถวตลาด แต่นี้เราก็อาจจะต้องพูดคุยมากขึ้นในแหล่งท่องเที่ยวอาจจะต้องเพิ่มความถี่ของกล้อง มากขึ้นนะครับที่ผ่านมาอาจจะคิดว่าเอออาจจะเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวแต่จริงผมว่าความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้อง ต้องพูดคุยชี้แจงกับทางผู้ประกอบการด้วยผู้ประกอบการเองก็อาจจะต้องติดตั้งกล้องนะครับในบริเวณที่เป็นสาธารณะที่ไม่ได้เป็นที่ แล้วหัวฐานหรือที่ส่วนตัวตรงนี้ครับเดี๋ยวต้องมานั่งพูดคุยกันแล้วก็การติดตั้งบริเวณเส้นทางต่างๆที่จะ อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าที่เวลาเกิดเหตุอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามีความจำเป็นนะครับ เราต้องมาทบทวนกันใหม่แล้วก็วางแผนติดตั้งกันครับ
ค่ะ เหตุที่เกิดเนี่ยค่ะ เกิดบนแพที่อยู่บนน่านน้ำใช่ไหมคะ ทีนี้ว่ามาตรการในการที่จะรับมือกับสภาพอากาศ อาทิว่าถ้ามีฝนตกจะมีการปล่อยให้แพเนี่ยสามารถ ขับเคลื่อนอยู่บนลำน้ำอย่างไรระยะเวลายังไงบ้างไหมคะท่านคะ
เพราะปกติถ้ามีฝนมีอะไรเนี่ยแล้วก็คือมันมีสองสองอย่างนะครับก็คือ
ค่ะ
แพ เอ่อที่ไปจอดดู ริมเกาะกลางน้ำนะครับมีแพโดยส่วนใหญ่ถ้าเมื่อลากออกออกไปเนี่ยก็จะไม่ได้ลอยกลางน้ำนะครับจะไปอยู่ริมฝั่งทำเกาะต่างๆนะครับจุดกลางน้ำตรงนี้เรื่องฝนฟ้าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับแต่จะมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เราคุ้นๆอย่างแพเปียก
ค่ะ
ที่จะลากแพและมีนักท่องเที่ยว นั่งติดไปนะครับแล้วก็ ลงไปกลางน้ำอย่างเงี้ยถ้ามีฝนฟ้าคะนองหรือมีภาคฝนที่เราให้กลับอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เรื่องฝนฟ้าเนี่ยเรามีกติกาตรงนี้อยู่สิ่งสำคัญที่สุดคือการควบคุมเรื่องในเรื่องของการสวมชูชีพเมื่อคุณออกออกจาก ที่ตั้งออกจากสถานที่นะครับก็ควรจะสวมชูชีพหรือต่อไปนี้ก็อาจจะมีการเข้มข้น มาตรการสวมชูชีพ เพิ่มเติม ในบางบริเวณบางจุดให้มากขึ้นเดี๋ยวนี้ต้องมีการพูดคุยกัน สิ่งสำคัญสุดเรื่องของการเที่ยวตามลำน้ำคือคือต้องสวมชูชีพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาคุณตก เหตุตกอะไรมันก็มีชูชีพเนี่ยคุณก็จะมีความปลอดภัยนะครับ ก็ส่วนเรื่องของ เอ่อการดูแลของผู้ประกอบการในการดูแลแพ ก็อาจจะต้องมีการรอบวงรอบในการเข้าไปดูแลนะครับที่ ไม่เป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะครับแต่อาจจะมีมาตรการเข้าไปรีเช็คเป็นบางช่วงบางเวลาอันนี้เดี๋ยวอาจต้องคุยกัน
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าต่อให้ตอนนี้ยังจะหาตัวครูเต้ยไม่เจอนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว แล้วก็ขอบคุณทีมงานนะคะ ที่ระดมช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะคะ วันนี้รายการคุยหลังข่าวหมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านที่ ที่เสียสละนะคะ เวลามาร่วมพูดคุยนะคะ ท่านนายสิริรัตน์บำรุงเสนาในอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะเราจะยังไม่พบร่างของครูเต้ยนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวและขอขอบคุณทีมงานเจ้าหน้าที่ที่ระดมช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะคะ วันนี้รายการคุยหลังข่าวหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันศิริการพรหมเกิดพร้อมทีมข่าว NBT ภาคกลาง ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ